คืออะไรปรากฏการณ์อะไรน้องเหม็นมากเลยอะพี่กินเหมือนตดเลยไม่ได้เสียใช่ปะอาจุมาตอนนี้เวลาสองทุ่มทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนนี้ปลาหมึกทองคำกำลังฮิตมากๆในโซเชียลตอนนี้และราคาแพงมากตัวจิ๋วแค่เนี้ยตัวละสองร้อยบาทแพงมากเลยนะพี่
ไม่ไม่เสียเหรอ ก็ยังแพงไม่เท่าทองคำ
เราก็เลยจะมาลองทำเองค่ะดูว่าถ้าเราทำเองอะต้นทุนอะมันจะเท่าไหร่
ยังแพงไม่เท่าเบเบ้ฉันเลย
เฮ้ยเหนื่อย
Extreme Dash Double Extreme Dash
เราจะทำยักษ์ วี เอส จิ๋ว
แล้วมันจะทองคำได้ไง ทองคำมันต้องแพงกว่าเบเบ้
แกตื่นขึ้นมาก่อนพี่
ใช่เบเบ้ทูเปอร์
โอเคพอแล้วจิ๋วก็คือไซส์เดียวกับอาปลาหมึกทองคำที่กำลังฮิตเลย
อ้าวแล้วไอ้ยักษ์นี่คืออะไรทำเอง
ใช่อยากรู้ว่าแบบถ้าเราทำยักษ์ยักษ์อ่ะมันจะฟินไหมแล้วก็ต้นทุนเท่าไหร่ค่ะ
แล้วมันจะอร่อยเหรอปึกยักษ์
ใครยักษ์ให้จิ๋ว
อ่ะ ทำอะไรชนะสามได้เลือก
เออ
แพ้สามได้เลือก
อ่ะแพ้สามเป็น เป็นจิ๋ว
อ่าแพ้สามจิ๋ว
ทำไมแกเลือกแพ้
มา
สามสองหนึ่งเย้
แพ้กูว่าแล้วกูต้องแพ้
สามสองหนึ่งเย้ จิ๋ว สามสองหนึ่งเย้ จิ๋ว
อ้าวเหี้ยตีน
โอเคทัชชี่เป็นจิ๋วแล้วคือเป็นไซส์เดียวกับ ที่เขาแบบกินกันเลยส่วนเขาจะเป็นยักษ์เองทุกคนเขาจะทำให้สำเร็จให้ได้
กินมาแต่ไกลเลย หืมใช้บ้างนะสบู่ล้างทอมเนี่ย
เค็มมาก น้องเหม็นมากเลยอะพี่กินเหมือนตดเลยไม่ได้เสียใช่ปะ
ไม่ไม่เสียเหรอ
ไม่เสีย
มันกินน้องเหมือนตดอะ
เทน้ำก่อนไหมเทน้ำทิ้งก่อนไหม
ซื้อที่ไหนมาเนี่ย
โอ้ยเหม็นจริงต้องล้างไหมล้างไหม
เออล้างก่อนดีกว่า
โคตรเหม็นเลย
อุ้ยเหม็นมากเลยอะกินแบบเหมือนส้วมแตกอะและนี่ก็คือหมึกที่เราได้มา
หนวดเข้าท่อแล้วไม่เป็นไรเหรอ
ไม่เป็นไร ไงก็ไปต้มอยู่ดีปะ
จะบ้าเลยไง
นี่ปากปลาหมึกทุกคน
หนาม เอาออกไปเลยไหมไม่ได้ใช้อยู่แล้วปะ
มันกัดทุกอย่างขาดหมดเลยนะเว้ย
มีคนเคยทำคลิปไว้ฝรั่งอ่ะเอากระป๋องโค้กอ่ะไปให้ปลาหมึกกัดขาดเลยนะ
เฮ้เราทำการแช่น้องเผื่อน้องจะหายเหม็นนะทุกคน
เราฉีดซันไลต์ลงไปไหม
ทำไมน้องเหม็นนะวะอันนี้ปกติเหรอ
กลิ่นก็ไม่ปกติ
ไม่
กลิ่นไม่ปกติใช่ไหม
นะ ใช่มันเหม็นกว่าปกตินิดนึง
ว่าเสีย
ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
สองร้อยสามสิบ
ซื้อที่ไหนมา ซีเรียลคิลเลอร์ซีเรียลชีพร้อมดื่มเขย่าแล้วกินฟินทุกคำ
ไปเจ้าของพบกันได้แล้ววันนี้
ท้องเหม็นมากเลยอ่ะไม่กล้ากินอ่ะทุกคน
ต้มแล้วอาจจะหายเปล่า
เออเดี๋ยวลองดูถ้าต้มแล้วหายเราจะกินนะทุกคนเรียบร้อยแล้วอาบน้ำมาแล้ว ไซส์ต่างมาก
กิน
กลิ่นไม่ได้จริงๆหรอพี่ กลิ่นเมกระตดอ่ะ โอเคมาเดี๋ยวเราจะทำการลอกน้องม่วงออกนะคะทุกคนที่เป็นเปลือกข้างนอกของทันไม่ต้องลอกปะ
พี่ไม่ต้องลอกแค่เอาไอ้ปีกออกก็พอ
อ้าว
ปีกหัว
อ๋อมันลอกง่ายเนี่ยโอ้ตัวเล็กก็สบายเงี้ยแหละเออ เอาหัวดึงออกเลยเหรอ
ใช่
อ๋อแล้วเอาแค่โครงข้างในถูกไหม
ใช่เอาแค่
ต้องเอาไอ้นี่ออกเลยนะไอ้กระดูกสันหลังหมึกอ่ะนี่โอ้ไอ้เนี่ย
มันยุ่นอ่ะดึงได้เลยมะ
ใช่
เขาลองดึงนะอุ้ยเหนียว เหนียวมากเฉาะเลย ถึงมันเหม็นไอ้ตรงม่วงๆเป็นไปได้ไหม
ไม่รู้ฉันว่ากลิ่นมันเหมือนกลิ่นน้ำทะเล
อุ้ยเหนียวอ่ะ อุ้ย ไม่เคยลอกหนังปลาหมึก โอ้ my god ลอกครับอุ้ยเลาะให้หมดเลยทุกคนที่ไม่ใช่สีขาวเพราะเราจะใช้แค่สีขาวเท่านั้น
นี่มันใช้แค่สีขาวเลย
เพราะเราต้องไปทำการ
อ๋อให้มันทองไงหรอ
เออ
นี่กลิ่นเหมือนไอ้นี่อ่ะกลิ่นเหมือนชื้นอ่ะ เหมือนถุงเท้าชื้นๆเลย
แล้วเราก็ดึงตัวนี้ออกเลยเหรอ
ใช่แล้วมีนะหัวออกด้วย
ดึงงี้เลยนะ
ใช่ครับ
นี่แล้วหมึกมันจะแตกออกมาปะ
ไม่หรอกแต่เรามันกระเด็นใส่หน้าเรา
อุ้ย หมึกทะลักออกมา
อะไร
เนี่ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอ๋อที่ทำหมึกมัน
ใช่เหรอ ใช่เหรอทุกคน ความทรมานคือกินนี่แหละต้องตัดว่าหรือดึง
ปัดก่อนอะไรแล้วก็ค่อยดึงออกมา
เฮ้ยออกแล้ว ออกแล้วทุกคน
ทีนี้มันต้องเอาเอากระดองออกด้วยปะ
อ้าวแต่มันก็จะมีรูดิใช่ไหมกระดองมันอยู่เนี่ย ขอล้างข้างในนะทุกคนเอาน้ำใส่เข้าไปข้างในเลย ใส่เข้าไปในปากเลย เทออกมาเลย ข้างในมันเป็นอย่างเงี้ยต้องดึงออกมาหมดเลยปะเห็นว่ามันจะมีแบบ
ใส่
ใช่ไหมมันนุ่มอ่ะ เฮ้ยมันนุ่มๆอ่ะทุกคน คืออะไรอ่ะ
อ
เอ้ยไข่
ี เฮ้ยของดีนะน่ะเก็บไว้
ไข่หมึกอ๋อมันอยู่ในนี้นี่เอง เหม็นมาก แทงเลย ตัวมันขาดอะพี่ ทุกคนดูนะมันติดแน่นมาก เอ็นทุกอย่างมันคือแบบเหนียวอะ
หนังหมดไง
โลเป็นแผ่นเลย
เหมือนอกไก่เลยนะ
อืมแล้วเราจะตัดปีกตรงนี้ออกนะทุกคนเพราะเราไม่ใช้
หนังมันหนามากเนาะ
ใช่ตอนนี้เขารู้สึกว่าน้องคือหมึกกระดองใช่ปะทำให้กระดองมันติดอะ ไอ้ตรงแข็งๆมันจะหลุดออกมาปะ
ไม่หรอวะ
เฮ้ยอยู่ดีมันก็พองอยู่ดีมันก็บวมเองอะ ทุกคนดูดิ
เนี่ยมันค่อยๆบวมมาเรื่อยๆ
ดูดิ คืออะไรปรากฏการณ์อะไร
เดี๋ยวต้องกรีดตรงนี้เพื่อดึงกระดองออกจะลองไหมถ้ามันขาดเราค่อยเย็บเข้าไปใหม่
เราเย็บได้ปะ
ก็เย็บเหมือนเย็บแผลแหละ
นี่ทุกคนเป็นอย่างนี้ อันนี้ได้ยัง
ได้ feel นี้เลย
ตรงนี้ต้องตัดไหมเสียวอ่ะกลัวตัดแล้วมันจะแบบกระดองมันหลุดออกมาเดี๋ยวเราพอแค่นี้ดิ
ออกแค่นี้เถอะ
หมึกอันนี้คือหมึกเน่าวะ หรือไม่เน่า
ไม่รู้ว่าแต่ก็กินเหมือนแบบตอนไปเที่ยวในตลาดอยู่นะ เป็นยังไงบ้างกินหมึกหอยปูปลา
ทุกคนมันไหลออกมา เราจะเอาน้องหมึกนะคะเข้าในอ่าภาชนะเลยแล้วก็ ใส่แป้งทั้งสองอัน
อันนี้ก็ต้องใส่เหรอตัวเล็กอ่ะ
ใช่
ใส่เพื่อดับกลิ่นเนาะ
ใช่แบบกลิ่นล้างคาว
ใส่เยอะมากทัดน่าจะเหม็นมากใช่ไหม หมึกชุบแป้งทอดแล้วปะเนี่ย
ใส่แม่งทั้งอันเลยไหม
ใจเย็นพี่
พยายามล้วงเข้าไปข้างในได้เลยพี่
เอาแป้งล้วงเข้าไปข้างในเลยเหรอ
ใช่
อ่าเอาแป้งยัดเข้าไปเลยนะ ให้มันไปดูดซับความเหม็นความเค็มสิ่งสกปรกออกมาใส่แป้งเข้าไปให้หมดเลยตัวใหญ่ต้องใช้แป้งเยอะมาก คุณเปลี่ยนถุงมือใหม่เลยเหรอ
ใช่เดี๋ยวมันเหม็น
นี่ตอนนี้แบบหมึกของเราเป็นแบบสีด้านไปแล้วอะทุกคนดูดิ ตอนนี้นะคะเราโรยแป้งแบบทั่วตัวปลาหมึกแล้วเราจะเอาน้ำนะคะมาผสมข้างในแล้วก็ขยำอีกรอบ
ไอตัวเล็ก แม่งยัดรูยากยากมันยัดแป้งเข้าไปยากมากเลย
ของแกน่ารักจังวะ
ต้องใส่ครบทุกนิ้วแล้วค่อยยัด
นิ้วปลาหมึกอุ้ยมันจะไปมันแบบขาวๆนะทุกคน นี่ทุกคนเราตักน้ำเหมือนแบบเหมือนนมอะนมปลาหมึกเฮ้ยเขาว่ากลิ่นมันดีขึ้นมากมันไม่เหม็นแล้วอะ
แค่ใส่แป้งเข้าไปเนี่ยนะ
เออ มันเหม็นน้อยลงแต่มันยังเหม็นอยู่เฮ้ย
น้ำอะไรวะ อ่ะต้องใส่น้ำไปด้วยเหรอมันต้องไปซื้อสี ทองมาแบบไอ้นี่มันเป็นเลยวะไอ้นี่ไว้ใส่ฟู้ดเกตอะผงผงอะ ก็จบแล้ว มาทำอะไรกันเนี่ย
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะแช่ไว้สิบนาทีนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากลิ่นมันจะแบบดีขึ้นไหมทุกคนเพราะตอนนี้มันแบบกลิ่น เหม็นอะสิบนาทีผ่านไปเราจะเอาปลาหมึกทั้งหมดนะคะทุกคนไปล้างน้ำให้สะอาดจนแบบน้ำใสเลย เพราะตอนนี้มันขุ่นมาก แต่ว่ายังเหม็นอยู่เลยอะทุกคน
มันยังไม่เน่าใช่ไหม
นั่นน่ะดิ
แล้วใครเปิดน้ำร้อนวะ
ของทัดไม่เหม็นเลยอะ
สุกพอดีหมึกกู
อ้าวไม่เข้าใจน้ำร้อนล้างเหรอไอที่เรากินพวกปลาหมึกที่ทะเลแล้วมันมีกลิ่นเหม็นๆอะน่าจะมาตอนแรกมันน่าจะเป็นอย่างนี้ป่ะ
พูดยากเพราะหมึกที่ทะเลส่วนใหญ่มันเหม็นคือมันไม่ได้เหม็นแค่ ชิ้นที่ออกเขามาไม่ให้เรากินไง มันเหม็นที่พวกอ่างน้ำเขาเปล่าต่อคิวดิตัวมีอันเดียว
พี่ตอนนี้ก็นึกถึงเสื้ออย่างเดียวเลยทุกคนเราไม่อยากพูดแบบนี้เลยแต่มันเหม็นมากอะ
หนูคิดว่าอาจจะเป็นเพราะขนส่งด้วย เพราะว่าตอนที่มาส่งอ่ะมีน้ำแข็งแต่ว่าเขาวางไว้หน้าบ้านไม่ได้กดกินด้วยตอนนั้นตอนที่ลงไปเอา
ใช่ไหนส่งมา
ทันเดอร์เซ็กเพสทันเดอร์เซ็กเพส
ของพี่ทันล้างอีกนิดนึงคือลอกออกมาแล้วนะ
เออตอนแกของแกไม่เหม็นแกจะล้างเลยเยอะแยะ
เอาละ ล้างจนจะกลายเป็นแมงกะพรุนแล้วนะ
ตอนนี้นะคะทุกคนอันยักษ์ก็จะเป็นตรงนี้
แกเหมือนปากฉลามมากเลย
เหม็นน่ะ
ผมผมเป็นทรงนี้ผมไปแล้วเหม็นชิบหายไม่อยู่ใกล้เลย
เราจะตัดเรื่องเหม็นไป
คือบอกเลยว่าเป็นคลิปที่ใช้ถุงมือโคตรเปลืองอ่ะเคยจับแล้วมันไม่กล้าใช้ต่อทุกคนมันเหม็นจริง
เออเหม็นมากจริงยอมรับเลยเราจะเอาปลาหมึกนะคะทุกคนไปต้มกับโชยุเพราะว่าเมนูเนี้ยทุกคนมาจากประเทศญี่ปุ่นชื่อเมนูว่า
โอ้ยชิมันอะไรจะมาสักกันอะไร
โคโมจิยาริอิกะ
ทุกคนโคโมจิยาริอิกะมันเป็นเมนูของปลาหมึกทองคำอันเนี้ยทุกคนแต่มีหลายคนนะคะคิดว่าเมนูเนี้ยเป็นของคนชนชั้นสูงนะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันคือเมนูของแม่บ้านแม่บ้านชาวประมงคนหนึ่งเว้ยเวลาเขาไปออกเรือเขาก็จะแบบตกกุ้งตกหมึกตกกุ้งตกนี่มาเยอะมากๆ
ตกเยอะแล้วเกินกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาเนี่ย
และทีนี้ทำให้แบบเฮ้ยเขารู้สึกว่าทำไมอ่ะพวกปลาหมึกพวกกุ้งเนี้ยมันแบบเสียเร็วเขาก็เลยค้นวิธีถนอมอาหารค่ะโดยการเอาปลาหมึกอะไปแช่ในโชยุไปต้มอะแล้วก็ยัดไข่ปลาไม่ว่าจะเป็นไข่ปลาอะไรก็ได้เลยนะทุกคนยัดเข้าไปข้างใน แล้วก็เอามากินเว้ยเขาบอกว่าโคตรฟิน อืมไม่ใช่เมนูชนชั้นสูงแต่อย่างใดเลยแต่ว่าราคาที่มาขายที่ไทยนี่สูงมากสูตรนะคะทุกคนเราจะใช้โชยุใส่ลงไปเลย
ไม่จะอยู่แกมันเยอะกว่าฉัน
เขาตัวยักษ์ไงตาเกค่ะทุกคน มิริน
ลิ้น
ชูการ์
Yes please
ขมิ้น อาถิงแล้วก็น้ำเปล่านะทุกคนเพื่อไม่ให้มันเข้มข้นเกินไป อันนี้สูตรคนญี่ปุ่นเนาะ
ใช่แต่ว่าเรา adapt ขมิ้นลงไป
อ๋อแต่จริงๆแต่มันไม่ต้องมีขมิ้นแต่เราอยากให้เหลืองมากๆโอเคสูตรญี่ปุ่น
ใช่ ใช่
มาซะเหมือนไปขายปิ้งย่างแถวตลาดเลย
โอเคเดี๋ยวเรารอเดือดนะคะทุกคนแล้วเราก็จะใส่ปลาหมึกลงไปต้มค่ะขอให้มันหายเห็น
เราไม่ต้องใส่ปลาก่อนเหรอ
เฮ้ยลืมยัดไข่ปลากันแล้วสิ่งสำคัญของเราขาดไม่ได้เลยคือไข่ปลาแท ริงอันนี้เท่าไหร่หรอ
หนึ่งพันเก้าสิบบาท
จริงๆเขาบอกว่าอาที่ญี่ปุ่นนะคะใส่ไข่ปลาอะไรเข้าไปก็ได้เลยนะตัวใหญ่จะใส่ไข่ปลากี่ก้อนน้องคือปลาสกอตไบรท์ที่ทุกคนรู้จักนั่นแหละปลาสกอตไบรท์เหมือนเนาะ
อืม
กินได้เลยปะ
กินได้ใช่ปะ
ใช่ปะ
ใช่
กินได้เลยเหรอ
ลองเลย
เอาพี่ก็เคยกินกันมาแล้ว
กินได้เลยไหม
อร่อย
อืมอะไรวะ
เฮ้ยตอนบีบเหมือนซอกกันไบต์ทุกคนมันนิ่มๆ
เราลอกแค่ตรงที่เป็นสี อ่าเหลืองๆอะทุกคนแล้วเราก็ลอกหนังออกมันเหมือนปลาซาบะกับไข่ปลามารวมกันปะแต่เราจะเอาแค่ตรงไข่เท่านั้นเลย
เหลือง แต่รู้สึกว่ามันคือการเอาปลาสบะมารวมนะ
ใช่รู้สึกมันคือปลาซาบะ
ใช่เพราะว่ามันเอาไข่เขาเอาไข่เนี่ยมาแปะแยกที่หลังเว้ยกับเนื้อปลา
ใช่ ตัวเดียวยังรู้สึกไข่ปลาน้อยมากเลยอะพี่
นี่แค่นี้กันอะหนึ่งตัว
ลองยัดดูไหม
จะไม่พอเพราะอย่างนี้
เอ อไม่พอประทัดนี่แหละ
เออ
กินก่อนมันยังไม่หมดไข่ที่ติดอยู่อ่ะ
มันแซ่บ
หยุดก่อน
ส่วนตรงนี้นะเราจะไม่ใช้ทุกคนเพราะน้องไม่สีเหลืองเฮ้ยทัดจะลองยัดแล้วอยากรู้เหมือนกันมันใช้ไข่ปลาเยอะแค่ไหน
อยากเข้าปาก
ทัดครับยัดก่อน
ต่อต้านไม่ได้ก็เข้าร่วมมันซะเลย
มันจะเอาเนื้อปลาใส่ทำไมอะ
จริงๆ
อร่อยอ่ะ
หนูว่าอิ่มแล้วล่ะพี่ไม่ต้องทำแล้วปลาหมึก
นี่ยัดยากจังวะ จะหมดแล้วเนี่ย
ตัวเดียวก็พอแล้ว
ตัวเดียวจะหมดแล้วเนี่ย
ได้แล้วทุกคนอันนี้ใช้ประมาณเท่าไหร่
เนี่ยจะตัวหนึ่งแล้วเนี่ย
จริงเหรอ นี่คือแน่นเลยนะทุกคนคือแบบไส้แน่น
อืม
เอาให้แน่นสุดๆอ่ะหนึ่งตัวของทัดทุกคนได้ประมาณสองอันเต็มๆเลย
อืม
มาดูของเขาบ้างว่าหนึ่งตัวของเขาเนี่ยจะได้ขนาดไหนของปลาบึก
ไม่ต้องทำเพิ่มเลย
มันเหมือนซากสัตว์ตัวกลิ่นมันแรงมากอันนี้คือเนื้อที่ของปลาหมึกของเขานะทุกคน
อืม
โพรม
เพื่อทุกคนเขาจะทำจนมันจบเว้ย อ่ะเขาจะลองใส่หนึ่งตัวเข้าไปนะโอเคเดี๋ยวเราจะใส่ยัดให้เต็มเลย อุ้ยทำไมมันใส่ได้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยพี่ ทรมานมากเลยไม่เคยทำอาหารทรมานขนาดเนี้ย อ่ะอันนี้คือหนึ่งตัวได้เฮ้ยทัด ครึ่งหมึกแล้วนะเพราะว่าเนื้อที่ข้างในมันน้อยหรือยังไงไม่รู้อ่ะนี่ครึ่งตัวแล้วอ่ะถ้าสองตัวเขาว่ากำลังโอเคเลยเนี่ย
อืม
โอเคเดี๋ยวเรายัดต่อไส้แน่นแล้วทุกคนเต็มเปี่ยมเลยน่ากินมาก อันนี้นะคะ อันนี้นะคะทุกคนใช้ไข่เข้าไปสามก้อนเต็มๆเลยทุกคนกว่ามันจะแน่นแบบแน่นขนาดเนี้ยต้มเลยพวกไข่หลุดมากเลยอะ ไข่จะหลุดระหว่างต้มป่ะพี่
แกไม่จับข้างบนนะ เออ
อ้าวเหรอเออใช่
มันไม่ปล่อย ปล่อยลงไป น่ะลองมันเดือด
น้ำหนึ่งเก่งมาก
โอ้กูเป็นคนบอกงั้นเลย แม่มาดู
พี่แพทเก่งมาก
ยังเลย แน่นแน่นอืมแต่ไข่มันกระจายออกมาแล้วอ่ะ
อืมไข่กระจายจริงทำไงดีอะ
ต้องปล่อยอย่างนี้แหละให้มันเดือดเดี๋ยวไข่มันจะพองพอง
นี่แหละคนฉลาด
เดี๋ยวมันมันจะไม่ระเบิดเหรอ ถ้าปิดรูหมดมันก็ไม่มีการระบายไอ้น้ำออกมาก็จะระเบิดดิ
หรอ
พี่ว่ามันจะปิดแบบมิดขนาดนั้นเลยเหรอ
นั่นดิ ทำไงตอนนี้ไข่มันกระจายทุกคนเราต้องปิดรู
มันกระจายหน่อยไม่เป็นไรหรอกของฉันไม่กระจายนั่นเนี่ยดูดิของผมคือมันไม่ไม่ไม่ออกมาแล้วมันติดอยู่ที่หัวแล้วเห็นปะ
หรือน้ำมันต้องสูงกว่านี้หรอเราควรจะพลิกไหมตอนนี้เลยหรอ
อาจจะด้านหนึ่งก็ได้เพราะว่าวันที่ด้านที่ลงเป็นกระดอง
เสร็จแล้วทุกคนทุกคนจะตกใจในต้นทุนมากๆเลยพอเราคำนวณกันมาแล้วว่าช็อกมากอะเดี๋ยวเขาให้ดูตัวใหญ่ก่อน
ทำไม
และนี่คือปลาหมึกยักษ์ทุกคนยัดไส้ปลาเฮริงปลาหมึกอะสามร้อยสามสิบใช่ป่ะบวกกับไข่ไปอีกสองร้อยกว่าบาทอันใหญ่ต้นทุนหกร้อยบาทตัวเล็กเหมือนมากตัวเหลืองแล้วก็มีไข่เหมือนกันเป๊ะ ตัวนี้นะคะปลาหมึกสี่บาทบวกใส่ไข่ปลา เข้าไปก็ประมาณ
ไข่ปลาอยู่ที่สี่สิบห้าจุดสี่หนึ่ง
อืมก็ตัวนี้ตกประมาณสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นต้นทุนอะ
อ้าวแล้วเขาขาย
แล้วตอนนี้ขายสองร้อยอะ มันแพงที่ไข่ปลาเว้ยไข่ปลาเนี้ยแพงทุกคนจะบอกว่าน้องตัวใหญ่อะเหม็นมากทุกคน ตอนแรกคิดว่าต้มมาแล้วจะไม่เหม็น
อืม
แต่กลิ่นเหมือนซากสัตว์แต่มันน่าจะเสียเว้ยระหว่าง
เออ เอาทิชชู่หน่อย
ตอนขนส่งมันน่าจะแบบมีช่วงหนึ่งที่อ่าทีมงานบอกนะคะคือเขามาวันนั้นวันเราไม่ได้โทรบอกแล้วน้ำแข็งมันละลายอ่ะน่าจะทั้งวันอ่ะ มันน่าจะเน่า
อืม ก็เลยจะมากินอันนี้ถูกไหม
ใช่แล้วมีสองอันพอดีเลย
แหนมตุ้มจิ๋ว
สี่สิบเก้าบาททำเอง ต้องอร่อย
เน่ายัง โอเคพี่ได้กินต่อ โอ้ย
เดี๋ยวคนไม่ได้ยินเสียงเคี้ยว เดี๋ยวไม่ได้กินแล้ว
เออได้ยิน
อร่อยมาก
อืม
ให้ดูไส้ข้างในทุกคนแน่นมากอ่ะ
เออเป็นปลาหมึกที่แบบยัดไส้ไข่ อืม
ไข่ปลาไม่จมูกอ่ะ
ไข่ปลาเต็มหลังเลย อร่อยจริง ไข่ปลาอร่อย
อร่อยมาก
แล้วปลาหมึก
ปลาหมึกเหรอ
หนึบหนึบ
เหมือนแค่มันล็อกมันล็อกไข่ปลาให้เฉยๆเพิ่งรู้เหมือนกันว่าไข่ปลาเฮลิ่งเนี่ยไปต้มแล้วอร่อยกว่าเดิมมันมีความกรอบกว่าเดิม
เออ กรึบมาก
เม็ดมันแข็งขึ้น
อยากกินเหรอ
ใส่ตาแบบนี้กูว่าแล้ว
ไอ้ตู้
อยากกินเลยทุกคนมันท้องเสียแน่ๆเลยเสี่ยงอาหารเป็นพิษนะมันเหม็นให้ดูหน้าตาของมันก่อนที่น้องจะต้องไป
อืมยา อันตราย
หกร้อยบาทก็เศร้าเลยทุกคนตอนแรกคิดว่าแบบมันต้องดีขึ้นอะไรเงี้ยคาดหวังจนมีในสุดท้ายนะแต่ว่าไม่ได้กลิ่นมันแรง
แต่ว่าให้สิบเต็มสิบเมนูนี้
อืม
ดีจริง
อร่อยส่วนตัวปลาหมึกอะทุกคนเวลาไปต้มมันจะมีรสชาติแบบหวานหวาน
ทำให้กลิ่นแบบเครื่องเทศหน่อยๆอ่า
หวานหวานเค็มๆเออมันจะมีความหวานหวานเค็มๆแล้วก็ไข่ปลาข้างในมันก็จะซุปชุบน้ำแบบอมน้ำเอาไว้แล้วมันก็ฉ่ำอ่ะกินกับซีฟู้ดอร่อยมากลองไปทำเองดูนะทุกคนไปหาสูตรมาให้แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe มาจุมาด้วยและใครอยากได้สูตรนี้นะดูใต้ description ได้เลย
สูตรเนี้ยเหรอ
ไม่ใช่สูตรนี้อันนี้เหม็น
อ๋อ
ไม่ไหวห้องน้ำอ่ะวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ชวนมาแต่ละครั้งแต่ละคืน
มันเป็นผลตัวเองสวมไข่ปลาแฮร์รี่ไปพักเลย
เพราะว่ารักกินเหมือนอะไร ห้องส้วมข้างล่างว่าที่มันนั่งอยู่คนเดียว
เออหนูก็ว่า
ไอ้ใช่เลยใช่ปะ
ใช่
ว่าแล้วเหมือนอะไร มันขี้มันอะไร
ตอนนี้นะคะ Oppa Studio เปิดรับสมัคร Editor ทั้ง Editor TikTok และ YouTube คุณสมบัติใช้โปรแกรม Premiere Pro คล่อง มีความรับผิดชอบและตรงต่อเวลา ตำแหน่งที่ สอง รับสมัครตากล้องหญิง ใช้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ เป็น จัดมุมภาพได้ จัดไฟได้ ลุยไปด้วยกันทุกที่ ยืดหยุ่นเวลาได้สูงมากๆๆๆ
ส่งเรซูเม่มาที่ ajumma jobs at gmail dot com ได้แล้ววันนี้ มี มีเช็คมีเช็คโปรตีน plant-based มีเช็คมีเช็ครสชาติสุดฉ่ำมีเช็คมีเช็คปรับระบบเผาผลาญมีเช็คมีเช็คแค่เช็คก็สนุก Oppa and Ajumma มีเช็คเคล็ดลับหุ่นดีของ Oppa ไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้ Oppa and Ajumma มีบอฟอดีเยลลี่โจมไปเจ้าของพร้อมกันได้แล้ววันนี้